สบายดีทุกคนเมื่อนี้พบกับน้องไอซ์ซาวล่าอีกแล้วเนาะเมื่อนี้น้องไอซ์กะอยู่ไฮยูนาคืเอเก่าพี่น้องไม่หนองไอซ์กะสีมาถ่ายคลิปไปเบิ่งน้องปอตกับน้องเจเนาะพี่น้องใส่เบทเนาะเมื่อนี้พ่อเพิ่นสี่ไปส่เบทสองคนบ่พอเพราะว่าไอซี่ไอซี่ต้งขืนมาบอ้าน,นาเนาะให้พ่อเพิ่นใส่เบท หยายาเส่เว็บช่องคนพี่น้องอ้ก็ได้ว่าสิไปเบิง่งเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวเขาไม่ใหม่พี่เนาะแต่ยางมากยางมาเบิ่งบอกคนใส่วเว็บจำกันเนาะพูดก,กันไปหาเหยงาเด็กอะิไปใส่เว็บเด้ออีกเนาะในตอนกลางว่ากันตรงนี้สวัสดีพี่น้อง มาอยู่ไหนา้าเก่าเหรอยังเข้าไปวอองกลันเลยทุย <laughs> กคน้องปอกำลังใส่เบ็ดนี่ไงยังค่ะขี้กระเดือน,อน,นจับใส่อิมิตะขี้กระเดือนซุปใส่สจังสีดดปะ y e อันนั้นใส่จังสีโดดบ่ ลิตร <L it> ่้ามดเบขึ้นพี่น้องบทันระบกบทานราบกแห้งปนไโบกแล้วโบกแล้วต่อมาชนระบกปนในดิสะเท่นี้ก็ต้องก็ต้องแห้งหมดิอืมเท่นี้ก็ต้องแห้ง หนังเจกัเดเ,เ,เ,เดี่ยวข้ยอยูหนองเจดังไรฉันไปหาน้องเจหนองเจโหเดี่ยวข่อยปะหา เดี๋ยวค่อยถับปอแต่ข้องมือนกับเป็นไซเวสเมื่อท่านเอาต้องกินอ่ะเออกินหนามะโอ้กินแล้วเป็นเวทพนน้องมี่ก็อยู่ใครยอมมันมันหวดีกินอยู่หน้าอได้คอยผมไปลยอยากมันกินเขา ไปแล้ววันนะี้เพิ่นไปยางแท่แง,งนั้นพี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นอ้อยไปยางแท่งนี้เอาเพิ่นบูนอ้อยกระซิบบูนกันนะนนี่มันถางพี่น้องอุ้ยขอเสือก้อแพะไปกัน วันนี้ฝนวันนี้นใส่เบ bon ็ดพี่น้องสิเบ็ดปลาคอปลาดุกนี่เด้อพี่น้องขันยะยามย่ำกระขึ้นชนายมันก็ได้ปลาดุกใส่เบ็ดน้ำกันเลือกพี่น้อง

เบ็ดตัวนี้เด้๋ยวสึใส่เบ็ดย้ำเนื้อแดงพี่น้องคือว่าตะเกลียวเขาไมาใส่เบ็ดเลยือตัวเนี้เอาเถอตัวนี้ โหหายกูงูเป็นยังไงวะไอ้ส้นบ่รวยหลเนาะมันเล่นใส่เสื้อสีฟ้าด้อใส่เสื้อสีฟ้ามันแล่นน้ำใส่เสือสีเขียวมันส้นโดเออใส่เสื้อสีแดงมันส้นโด ก็คือมันฉี่จื่ออยู่ว่าเขาใส่ใส่ตรงไนจื่อเลยผมก็ใส่ก็เห็นนือก็ดึงหยดหยดหยดาวดเอาเหมือนเส้อะไังโอ้ใส่เหรอเฮ้ยมาที

สอดเกดโบกเลยล่าเยียบบุกนี่น้ำน้ำสอดปรุกเด้พี่น้องสอดน่ะเด้แล้วหัวหัวน่ะเดน้ำค่ะน้ำกับน้ำก็ไผ่ออปดใจ อ๋อเจ็บเจ็บขี้น้าดำเหมือนเรตลง <c oughs> นักดิบแ่งก็สับลงน้ำแนวมันทากแลตัวนี้ก็ได้โอ้อยหยาบน้ำงานเจ็บปะตีนเก <c oughs> ือบวบกเสาะด้วย แล้เจสันใสเสือสีดำแล้วมันยางน้ำโอ๊เยนหมจับมอเสียอต่ว่าหมออีเสียหมหักใส่สตีนได้อยู่ในเกิดนี่โอ้สอดไปหอดขาตีนัไได้เ้อแนวนี้ อุ้ยปีงปีงปีงตยือเขาอะเจ็บตีนไงเพนนอกเลยเห<ท>ยบน้ำเอไเอไยห่าเลย่ <c oughs> เออยห <c oughs> ่าโดดเ้อ เออวังในสองบอคำชิงหวัดนี่พ่อวัน้องไอ้กระทายตอนใจไอชิงกระทายตอนตอนยามไม่ต่อยามต่เขายามเบสโอเจ็บตีนเนี่ยเหยียบน้ำพี่น้องเลยใคมีอันเกิดโบกดีๆหันน้ำบ่อสอดกระหักไปนี่เหยียบน้ำแต่น้ำบ่อสอดเกิดดี Bi nhỏ, sai cực bố mẹ tuyệt vời, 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 nó vời, tuyệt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 

ค okay. ุ้ยน่าไม่ใช่สางอาผาดออกมาท่ะมึงว่าหนีไทยใส่หม้อกันยังนับก็หัวพ่อยแม่เขาประจักรเรียกว่าตัวเถือกตัวแม่นี่ตัวนั้นตัวเถบอกปะ

ใช้เวทํำกันพี่เหรอบที่ก็เดือนสิวน่อยั่างไรเออเอ้อเอาอีกด่ะมึงแนน้ำมึงนเอาอีเล่ะน้ำเจว่าช่องเบื่อหมดนี่น้ำพี่เหรอเออเกือบบางบางนี่กบบางบางรองเท้าบู๊สยยาดยัง หย่านปิงพี่น้องหยานตะปิงจับเด้นั<อ>่งนายอยคีกระเดือนพ่ออยู่อ่ะพ่ออยู่โอ้ใส่เบอร์ตัวเนาะหนักมันขนาด เม็ดเก็บบ่นี่เม็ดเก็บวะนี่เด้อสียามก๊าบวะนี่ยามกาบไยามมงต่อะนี่องนับเสียงของเรียกเออนะ ไอเบดพี่น้อยมื่อจะได้ถ่ายขีดอยู่โวทางป่าก็เอิกเมื่อไอ้พี่น้อยพอพรั้มนยังสีลงไม่แต่ว่าน,อ,นองเงนยันงไก็สีแดมื่อแพี่น้อดดดแดดวนี้ต้องยหง ี ora, tomato, no. ่เรือนมพ่อิ à, ่พ่อโอ้โหหอาาเชบวีขาชเทมในแถวเนาะดุ้งกดุ้งกเอิดเมื่อยอพี่น้องทุกคน บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วแน่กล้สิบเงาสิไม่ได้บอกปันเนี่ยทางสุดท้ายเนาะเจ็บตีหนเล็ทีหินหยบน้ำ แมงมายามมาแมงมายามไปเบื่องในสองไอซิงเัมนที่พี่องักถ่ายว่าถ่ายเนาะจพอจีถ่ายว่าถ่ายเพว่าเนาะเลยว่าออกไปเลยว่าเพื่อใช้เวอรจีถ่ายว่าถ่ายวันนี่มายามมังเออยามเบ็ดแต่ปนแงพี่หนอกเพราะผแต่วันน่อไม่กระิบริยามนเพราะว่นน้อไม่บรินาน้ำเพราะผเนาะผนมายามตอนเกิดขึ้นมอนก็ขึ้นเธอได้สิไดอย่งปลาลูกบอก ลูกประคอกเนี่ยขนานเหงือกกับปูนี่บอได้ได้นอะขอกอะเขาก็ทิ่อแล้วพี่น้องลิดนีกระปู่ยังไรพี่น้องก็มืงวิธีชีวิตของการชเวตของปอกผืนทุกถนนเนาะแร์ตี้สองหนุ่มนี่ ท um, ี่ตามไอ้เนาะอ้เป็นตั้คือว่าไหวเถอะบอสแล้วก็ได้ก็แซ่ห์ไอ้ลองไอ้เด้อพี่น้องเด้อไปติดตามเพื่อนตามเป็นก um> ็ล okay ังใจเพื <h <h ่อนนั่นเลยเนาะถ้ามันถึงคนไปีวไหวเนาะโ่้ยถึงมื่นรอได้เฮ้ยลากนไปตอยกันพี่น้องเล่นกันต่อยกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เจอกันสำนึกนะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องพบกันชิมเมื่อเายบ๊ายบายถ้าก็ได้ก็แซ่ห์ ไอเนอร์ดูด้านซ้ายไอเนอร์ดู <c oughs> ดสามวามดแล้วฝากสกงหนนี้เนาะไปเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง